ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนที่ ห้า ในหัวข้อเรื่อง เข้าใจความเป็นอมตะ นี่แน่ ข้าพเจ้ามีความล้ำลึกที่จะบอกกับพวกท่าน คือเราจะไม่ล่วงหลับหมดทุกคน แต่จะถูกเปลี่ยนใหม่ทุกคน หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อที่ ห้าสิบเอ็ด พี่น้องคะ หลายคนตีความฮีบรูบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ผิดพลาด ที่กล่าวว่า ตามที่มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่า จะตายครั้งเดียว และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาฉันใด พวกเขาสรุปจากข้อนี้ว่า ทุกคนต้องตายครั้งหนึ่ง แต่การตีความที่แท้จริงคือ เนื่องจากมนุษย์ได้รับการกำหนดให้ตายครั้งเดียว พระคริสต์จึงทรงสิ้นพระชนม์ครั้งเดียวเพื่อมวลมนุษย์ การสิ้นพระชนม์ของพระองค์เป็นการทำให้การกำหนดนั้นสำเร็จ ไม่ใช่คำประกาศว่าทุกคนต้องตายทางกายภาพ ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ทำให้การตายสิ้นสุดลง สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สิบ พระเยซูคริสต์ทรงทำลายความตายให้สูญสิ้น และทรงทำให้ชีวิตและสภาพอมตะปรากฏชัดโดยทางข่าวประเสริฐ นี่เป็นความเป็นจริงในปัจจุบันสำหรับผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ คุณได้ถูกนำเข้าสู่ความเป็นอมตะ การไร้ความตาย ความเป็นอมตะหมายถึงคุณไม่ตาย บางคนโต้แย้งว่า บุคคลเช่น เอโนชและเอลียา ผู้ถูกพระเจ้ารับไปโดยไม่ตาย ต้องกลับมายังแผ่นดินโลก เพื่อประสบความตายทางกายภาพ นี่ก็เป็นเรื่องไร้เหตุผลเช่นกัน เพราะบั่นทอนแก่นแท้ของข่าวประเสริฐ และชัยชนะของพระคริสต์เหนือความตาย พระเยซูเจ้าทรงเป่าประกาศว่า เราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตาย คนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีก แม้ว่าเขาจะตายไป และทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลย ยอห์นบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก การเปิดเผยแห่งชีวิตนิรันดร์มีความสำคัญอย่างยิ่ง ยอห์นเขียนว่า ข้อความเหล่านี้ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลายที่วางใจในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบสาม ชีวิตนิรันดร์คือ ธรรมชาติของพระเจ้าที่ประทานให้แก่วิญญาณมนุษย์ ในการบังเกิดใหม่ และคุณต้องดำเนินชีวิตประจำวันโดยการตระหนักรู้ว่า คุณได้ผ่านจากความตายสู่ชีวิตแล้ว ชีวิตทำงานในตัวคุณแล้วเมื่อคุณบังเกิดใหม่ พี่น้องคะ ความรู้และการเปิดเผยนี้จำเป็นเพื่อให้คุณดำเนินไปในความบริบูรณ์แห่งแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ ความตายได้ถูกพิชิตแล้ว และคุณได้ถูกเรียกให้ดำเนินในนิมิตและความเป็นจริงของความเป็นอมตะ คนรุ่นของคริสตจักรที่ได้ยินและปฏิบัติตามข่าวสารนี้ คือคนรุ่นแห่งการถูกรับขึ้นไป แล้วเราคือคนรุ่นนั้น ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อรวมกันนะคะ ข้าแต่พระบิดา ขอบพระคุณสำหรับของประทานแห่งชีวิตนิรันดร์ ซึ่งข้าพระองค์มีในพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า ความตายไม่มีการครอบครองเหนือข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ดำเนินอยู่ในความเป็นจริง แห่งความเป็นอมตะ ตามที่เปิดเผยในข่าวประเสริฐ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความตระหนักรู้ถึงชีวิตนี้ มุ่งหน้าขึ้นเบื้องบน และไปข้างหน้าเท่านั้น เพื่อพระสิริของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์